ครับวันนี้พามาปล่อยปุ๋ยนะครับ ปล่อยปุ๋ยใส่ บรอกโคลีนะครับ บรอกโคลีกับข้าวโพดหน่อยนะครับตัวนั้น ตัวนั้นเป็นข้าวโพดหวานนะครับ ให้บิ๊กแปดหานะครับ ตัวนี้เป็นบรอกโคลีนะครับ ปล่อยปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ย โดยที่บ่ต้องขึ้นแท่งนะครับ ปล่อยปุ๋ยโดยที่บ่ต้องขึ้นแท่งน้ำ บ่ต้องเสียเงินซื้อปั๊มเพิ่มนะครับ สำหรับผู้ที่มี ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มหอยโข่งนะครับ รอบเร็วนะครับ สองนิ้วสองแรงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นถังละลายปุ๋ยนะครับ ตัวนี้ผมใส่ปุ๋ยยูเรียเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายดูดนะครับ ตอนนี้กำลังปล่อยอยู่นะครับนี่ ดูดได้เร็วนะครับ โดยที่ ปั๊มน้ำนะครับบ่ได้โหลดบ่ได้ออกคอยนะครับ ออกซ้ำใดซ้ำนั่นนะครับ เพราะว่าวิธีนะครับ วิธีทำก็คือ เจาะรูทางใส่ดูดนะครับนี่ตัวนี้เป็นใส่ดูดสองนิ้วขึ้นมานะครับ จากสระนะครับนี่ ผมต่อลงไปแปดเมตรนะครับ เป็นใส่ดูดนะครับ จากสาขึ้นมานะครับ กลับมาเจาะทางดูดเลยนะครับนี่วาล์วสิบหกมิลนะครับ สาย ดูดปุ๋ยนะครับก็เป็นสายไอ สายที่แถมมาจาก ปั๊มยาฉีดนะครับนี่น่าจะประมาณ ไอ สี่หุนนะครับ สายมันจะซุบเข้า ปลายท่อของไอ้ วาล์วน้ำหยดได้พอดีเลยนะครับนี่ สวมเข้าไปนะครับ เวลาต้องการก็เปิดวาล์วนะครับ เวลาบ่ใช้งานก็ปิดวาล์วแล้วก็ถอดสายตัวนี้ออกนะครับ เพื่อ เวลาของสายน้ำมันจังบ่กระเทือนจังบ่ฟิวอยู่นี่นะครับ ตัวนี้มันจะสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าเวลาที่ เปิดเอาน้ำจากถังปุ๋ยนะครับปั๊มเขาจะดูดไปเลยนะครับนี่ แล้วก็ออกไปท่อส่งนะครับ โดยที่บ่ต้องใส่ปั๊ม แต่ก่อนผมจะใส่เป็นปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มยาฉีดนะครับไอ้ ดันเอานะครับ ดันโดยเขา ทางนี้นะครับ ทางท่อส่งออกนะครับ มันเฮ็ดให้หนึ่ง ถ้าผู้บ่มีนะครับ มันจะได้ซื้อปั๊มน้ำนะครับ ไปซื้อปั๊มปั๊มยาฉีดนะครับสามสูบแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็สองครับ มันจะเปลืองค่าไฟครับ แต่ว่าถ้าถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับ แรงดันก็บ่คงที่นะครับแต่แรงดันคงที่นะครับบ่ได้ drop น้ำคือใส่เวนจูเรียนะครับ แต่ถ้าแบบนี้ รุ่นใหม่นี่แฮ่งดีนะครับ เพราะว่า มันจะ บ่ได้ เสียค่าไฟนะครับ แล้วก็บ่ได้ซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ เวลาปิดเราก็ปิดวาล์วตรงนี้นะครับนี่ครับแค่ปิดวาล์วอยู่นี่น้ำมันก็เซาไหลแล้วนะครับ มันก็เซาดูดปุ๋ยนะครับ ตัวนี้มันก็ไหลปกติครับ ตัวนี้เป็นข้อดีง่ายสะดวกครับ ซื้อเพิ่มแต่ วาล์วน้ำหยดนะครับบ่กี่บาทครับแล้วก็สายใน Lazada บ่อึดบ่อยากนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้สะดวกนะครับ บ่ต้องใส่เวจเรียนะครับ เพราะว่าตัวนั้นมันจะ drop น้ำลงนะครับ ปกติน้ำแรงดันน้ำจะได้ หกร้อย ลิตรนะครับต่อนาทีนะครับ ถ้าเราปล่อยไปโดยตรงแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามาใส่เวนจูเรียนะครับ น้ำมันจะ drop ลงมาอยู่ประมาณ สี่ร้อยครับ สี่ร้อย กว่านะครับ มันจะเฮ็ดให้แรงดันน้ำนะครับ เวลาไปปลายสายนะครับ แล่นเข้านำสายน้ำหยด หรือว่าน้ำพุ่งจั่งซี้นะครับ มันเฮ็ดให้น้ำมันบ่เต็มสายคือเก่านะครับ ถ้าเฮ็ดสูตรนี้นะครับ มันจะได้ครับ ได้ตลอด แรงน้ำบ่ตกนะครับ ครับ เบี้ยบรอกโคลีนะครับ กล้าโดนแล้วบ่ได้ปลูกนะครับ น้ำอึดแรง <laughs> น้ำบ่พอนะครับนี่ บรอกโคลีกำลังเป็นดอกนะครับ กำลังเริ่ม เริ่มเป็นครับ ช่วงนี้บ่ทันเห็นครับ บ่มีเวลาเข้ามาเพียรเลยครับ ปลูกถิ้มไว้นะครับ ปุ๋ยก็เพิ่งกำลังปล่อยครั้งแรกนะครับนี่ ครับ ก็กำลังเริ่มเป็นดอกนะครับบรอกโคลี กำลังให้ปุ๋ยเทื่อแรกนะครับ ยาก็พ่นสองเทื่อนะครับ หญ้าผักโขมก็หลายหลายนะครับนี่ บ่งามเลยนะครับ น้ำบ่พอมันก็บ่งามนะครับ เพราะว่าเอาน้ำเข้าสวนข้าวโพดนะครับ ตัวนั้น ตัวนั้นเป็นข้าวโพดถอดดอกนะครับ ของอมรนะครับนะ ถอดดอก ห้าศูนย์นะครับ สูงคักนะครับ ท่วมหัว ถอดดอกก็ยากนะครับนะ พื้นที่ตัวนั้นหกไร่นะครับ ถ้าเพิ่นซื้อช่วงเก็บเมล็ดนะครับ ก็โลละยี่สิบสามบาทนะครับ เดี๋ยวจั่งลองเบิ่ง ขั้นตอนมันก็หลายอย่างนะครับ ยุ่งยากกว่าข้าวโพดสัตว์นะครับ มื้อนี้ก็พามาแนะนำนะครับ สำหรับมือใหม่ที่บ่ทันได้ซื้อเครื่องดันปุ๋ยนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการอยากปลูกนะครับ เอาปั๊มนะครับ สองแรงครับ ดูดขึ้นมานะครับ ก็เจาะหัววาล์วน้ำหยดก็ใส่สายที่ผมแนะนำนะครับ แบบนี้มันจะง่ายนะครับ บ่ต้องไปใส่พวกเครื่องดันปุ๋ยหรือว่าพวกเวจจูเลียอีกนะครับ มันจะเฮ็ดให้ drop น้ำนะครับ แล้วก็ได้ลงทุนเพิ่มนะครับ เฮ็ดแบบผมลงทุนบ่ถึงร้อยนะครับ เอาเฮ็ดเอาง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นปั๊มน้ำซับเมิดนะครับ มันจะเฮ็ดยากแหน่ เพราะว่ามันตัวนั้นมันเป็นปั๊มหย่อนลงดินนะครับ มันต้องเจาะทาง มันบ่มีหม้องเจาะนะครับ มันเจาะบ่ได้เพราะว่า มันดูดผ่านมอเตอร์เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันดูดผ่านสายดูดนะครับ ดูดผ่านหัวกะโหลกนะครับ มันสามารถเจาะได้นะครับ ครับ ข้าวโพดให้บิ๊กแปดหาบ่มีเวลา <laughs> บ่มีเวลาเพียนครับ สอง สองโลนะครับนี่ ใส่รถ ซุกข้าวโพดซัดนะครับ ซุกเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ ปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยนะครับ ครั้งแรกคือกันนะครับนี่ครั้ง เพิ่งได้ปล่อยปุ๋ยครั้งแรกครับ พามา ชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบน้ำหยดนะครับ น้ำหยดมันก็มีข้อดีนะครับ ก็คือ บ่ได้ ย้ายเสาสปริงเกอร์นะครับ เปิดแต่วาล์วน้ำหยดนะครับก็จบ ลักษณะก็อย่างที่เห็นนะครับ มันจะซุ่ม แต่ข้างสายน้ำนะครับ ตามร่องที่บ่มีสายน้ำมันก็จะแห้งนะครับ แต่ว่าข้าวโพดก็บ่เหี่ยวนะครับ เพราะว่ารากมันก็ จะมากินน้ำตามร่องนี่นะครับ ปุ๋ยก็ปล่อยตามสายน้ำหยดนะครับ ตัวนี้ สายน้ำหยดมันก็ เฮ็ดง่ายนะครับ บ่ยาก ครับ ปลูกหลายอย่างนะครับ ปีนี้ ขายบักอื้อได้บ่หลายนะครับ สู้ชีวิตไปนะครับ เกษตรกรรมเกษตรกรเนี่ยนะครับ ล้มลุกคลุกคลานครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกฟักทองนะครับนี่ ช่วงนี้ก็บ่มีหยังนะครับ มาเสริมกับบรอกโคลีนะครับ แล้วก็ข้าวโพดหวานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาบอกวิธีนะครับ การปล่อยปุ๋ยนะครับ ผ่าน ปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับ แล้วก็พามา ชมสวนนำนะครับ อัปเดตสวนให้ชมครับบ่มีหยังหลายสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผม